สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ วันนี้จะมาอธิบายการทำรายงาน เรื่องการป้องกันมอเตอร์ ในหัวข้อ Vibration protection นะครับ ข้อมูลของ Vibration protection เนี่ยมันมีขายอยู่เยอะแล้วละนักศึกษาสามารถที่จะหาข้อมูลการใช้งาน Vibration protection ได้ จากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ยี่ห้อขายทุกยี่ห้อ Siemens ABB เยอะแยะมากเลยนะครับ ไปหาดูนะครับรายละเอียดของเขารายละเอียดเรื่องการใช้งานของเขานะครับ ทีนี้ในส่วนของการสาธิตนะครับ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยใช้การเขียนโปรแกรม PLC ในการ detect Vibration protection ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้อาจารย์วาดรูปมาให้ดูนะครับ สภาพปกติกับสภาพไม่ปกตินะครับ simulation ที่เราจะทำนะครับ อันนี้เป็นเพลามอเตอร์ หรืออะไรก็ได้ที่มันหมุนได้ สักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้ด้วยความเร็วคงที่นะ การทดลองที่ 1 การทดลองปกติกับการทดลองไม่ปกติในเงื่อนไขการทดลองของเราก็คือว่า N1 กับ N2 เนี่ยต้องหมุนเท่ากันนะครับ ไปหาวิธีมายังไงได้ให้มันหมุนเท่ากันนะครับ เอาเพลามอเตอร์มาอันนึงที่ง่ายที่สุดก็คือเพลามอเตอร์ที่คิดได้นะครับ นักศึกษาก็ติดแม่เหล็กลงไปนะครับจะเอาเทปดำพันไม่ให้มันหลุดเวลาหมุนก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่ได้หมดนะครับ แม่เหล็กหรือเหล็กอะไรก็ได้ นะครับ เหล็กก้อนๆอันนึงอ่ะนะครับ มาแปะไว้ที่เพลาแล้วเหล็กเอาก็เทปพันก็ได้แล้วแต่ทำให้มันติดกับเพลาแล้วกันนะครับ อันดับที่ 2 ก็ proximity switch มาซึ่งอันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับ ในห้องทดลองเยอะแยะติดตั้งก็มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา set up ระยะ D1 นะครับ จากนั้นแล้วก็ให้นักศึกษาใช้ scope วัดสัญญาณออกมา ซึ่งสัญญาณมันจะเป็นรูปนี้นะครับ เมื่อมันมาเจอเจ้าแม่เหล็กตัวนี้หรือเหล็กนี้นะครับ มันก็จะมีสัญญาณเขาขึ้นมา เมื่อมันไม่เจอมันก็ไม่มีนะครับ เมื่อเจออีก อันนี้ก็คือ 1 รอบ ก็เจออีกผลหนึ่ง1รอบก็เจออีกผลหนึ่งนะครับ ซึ่งระยะ D1 ตรงนี้มันจะมีผลกับความกว้างของเพลาตัวนี้ นะครับ ซึ่งในสภาพปกติเนี่ยนักศึกษาก็สามารถ set up ได้นะครับ ว่าในสภาพปกติตรงนี้ความกว้างนี้จะกำหนดให้เป็นเท่าไหร่ กี่ millisec ก็ได้ อันนั้นคือในสภาวะปกตินะครับ แต่เมื่อในสภาวะไม่ปกติ เช่นแบริ่งเริ่มสั่นคลอน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นที่แบริ่ง แบริ่งมันเริ่มลูกปืนแตกอะนะครับ มันก็จะสั่นได้ พอมันสั่นเนี่ยมันจะทำให้ระยะ D1 กับระยะ D2 เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ มันก็มีก็คือมากกว่า D1 กับน้อยกว่า D1 นั่นแหละ แต่ในที่นี้อาจารย์เขียนว่า D1 นั้นมากกว่า D2 นะครับ ก็ให้ D1 มากกว่า D2 แต่ความเป็นจริงแล้วนะ มันจะแกว่งอ่ะมันก็มีทั้งมากกว่าและแคบกว่านะครับ ซึ่งเราจะสามารถ detect ได้ มันจะไม่มีระยะนี้แล้ว ระยะ D1 จะไม่มีแล้ว เมื่อเกิดสภาพไม่ปกติแกว่งนะครับ นึกถึงสภาพตอนแกว่งไม่มีแล้ว ระยะ D1 ไม่มี มันจะเจอสภาพไม่ผิดปกติอย่างเดียว เมื่อ อันนี้เราคุยกันที่ว่ามัน สั้นกว่านะครับ เพราะว่าเวลานักศึกษา simulation จะ simulation ง่าย เพราะว่านักศึกษาก็แค่เลื่อน proximity ใกล้เข้าไปอีกนิดนึง หรือจะเลื่อน proximity ห่างมาอีกหน่อยนึงก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง ในที่นี้อธิบายว่าเลื่อนเข้ามาใกล้กันแล้วกันนะ ถ้าเราเลื่อนเข้ามาใกล้นะครับเพาที่ได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือถ้าเข้ามาใกล้เนี่ยมันจะโตขึ้น เวลามัน detect เจอเนี่ยมันจะโตขึ้นนะครับ มันจะโตขึ้นไอ้หนึ่งอันนี้รอบอันนี้ detect ครั้งที่ 1 อันนี้ detect ครั้งที่2นะมันจะโตขึ้น ถ้านักศึกษายืดห่างมันก็จะแคบลงมันก็จะแคบกว่า D1 ของทางด้านนี้ นะครับ ฉะนั้นตัวที่เราจะ detect นะครับ เราก็จะ detect ความกว้างของ D1 เอาไว้ นะครับ แล้วอะไรก็ตาม ที่มากกว่า หรือน้อยกว่า D1 อันนี้ก็ถือว่าเกิดความผิดปกติ กับตัว bearing หรือตัวลูกปืนของมอเตอร์หรือของเครื่องจักรแล้ว เราก็ alarm ได้หรือว่าจะให้ปลดเม็ดมอเตอร์หยุดหมุน อันนี้ก็แล้วแต่ที่นักศึกษาจะดีไซน์นะครับ แต่หลักการจะเป็นแบบนี้นะครับ หลักการจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราเอาไฟโชว์อย่างเดียวก็พอนะครับ ก็แล้วแต่จะดีไซน์ เพราะว่าหลักสำคัญก็คือมันอยู่ที่การใช้ high speed counter ในการนับ high speed timer ในการนับว่าเพาตัวนี้มีความกว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ Vibration protection นะครับ ก็ มีรายละเอียดแค่นี้ครับ